เตรียมความพร้อมให้อนาคตธุรกิจคุณก้าวสู่ดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชัน True Business ผู้นำเครือข่าย 5G อัจฉริยะ นำ Ecosystem ครบวงจร TrueBizTech ดิจิทัลโซลูชันที่ตอบโจทย์ทุกธุรกิจ เพิ่มประสิทธิภาพอุตสาหกรรม ร่วมมือกับ Alibaba Cloud เพื่อผู้ประกอบการในงาน FACTECH 2023
TrueBusiness นะครับก็นำโซลูชันต่างๆนะครับรวมถึงเทคโนโลยี 5G เพื่อมาช่วยผู้ประกอบการด้านอุตสาหกรรมให้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันและลดต้นทุนนะครับเราพร้อมที่จะร่วมขับเคลื่อนอนาคตไปกับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับเพื่อให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับ
We believe that this collaboration can assist Thai business to improve their operational efficiency, also to accelerate their business growth by digital transformation.
True Business หนึ่งในผู้นำด้านดิจิทัลโซลูชันเพื่อธุรกิจ ร่วมขับเคลื่อนอนาคตความสำเร็จให้พร้อมเป็นของคุณแล้ววันนี้